นี่แล้ว เอ้ย สวัสดีครับ มีบักพริก มีบักเขือบ่นี่ได้ชะอม อ่า มีชะอมกับบักเขือ เผ็ดบ่นะ อืม อืม แซ่บอยู่ สมพร้อม เยี่ยม นะ จะข้ามกันนะ คำนี้ แซ่บอ่ะ เนื้อจะไม่อวบไปเลย อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ